กระดุกกระดิกกระด๊อกกระแด๊ก ยายเช้าตัวอ้วนใหญ่ เวลาหาวยายเช้าจะหาวปากกว้าง เวลาหัวเราะก็หัวเราะปากกว้าง วันหนึ่งขณะที่ยายเช้านั่งอยู่นอกชานแล้วอ้าปากกว้าง ตั๊กแตนตัวหนึ่งบินเข้าไปในปากของยายเช้า ยายเช้ารีบหุบปากพร้อมกับกลืนตั๊กแตนลงไปในท้อง พรานคิดว่าตั๊กแตนต้องตายแน่ๆ แต่ตั๊กแตนยังไม่ตาย มันดิ้นกระดุกกระดิกกระด๊อกกระแด๊กอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้ารีบวิ่งไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนของยายเช้าบอกให้ยายเช้ากลืนนกลงไป นกจะได้เข้าไปจิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจะได้ตาย ยายเช้าจึงเดินไปที่ต้นไม้ จับนกมาตัวหนึ่งแล้วกลืนลงไปในท้อง แต่นกไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจึงยังไม่ตาย มันดิ้นกระดุกกระดิกกระด๊อกกระแด๊กอยู่ในท้องของยายเช้า ตายแล้ว ยายเช้าร้องขึ้น นกไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนก็ยังไม่ตาย ทำอย่างไรดีล่ะ ยายเช้าวิ่งไปถามเพื่อนอีกคน เพื่อนของยายเช้าบอกให้ยายเช้ากลืนแมวลงไป แมวจะได้กัดนก นกจะได้กัดตั๊กแตน ยายเช้าจึงขึ้นไปบนบ้านจับแมวมาหนึ่งตัวแล้วกลืนลงไปในท้อง แต่แมวก็ยังไม่กัดนก นกก็ไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจึงยังไม่ ตาย มันดิ้นกระดกกระดิกกระด๊อกกระแด๊กอยู่ในท้องของยายเช้า ตายแล้วยายเช้าร้องขึ้น แมวไม่กัดนก นกไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนก็ยังไม่ตาย ทำอย่างไรดีล่ะ ยายเช้าวิ่งไปถามเพื่อนอีกคน เพื่อนของยายเช้าบอกให้ยายเช้ากลืนหมาลงไป หมาจะได้กัดแมว แมวจะได้กัดนก นกจะได้จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจะได้ตาย ยายเช้าจึงเดินไปที่ใต้ถุนบ้าน จับหมามาหนึ่งตัว แล้วกลืนลงไปในท้อง แต่หมาก็ไม่กัดแมว แมวก็ไม่กัดนก นกก็ไม่กัด นกก็ไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจึงยังไม่ตาย มันดิ้นกระดกกระดิกกระด๊อกกระแด๊กอยู่ในท้องของยายเช้า ตายแล้วยายเช้าร้องขึ้น หมาไม่กัดแมว แมวไม่กัดนก นกไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนก็ยังไม่ตาย ทำอย่างไรดีล่ะ ยายเช้าวิ่งไปถามเพื่อนอีกคน เพื่อนของยายเช้าบอกให้ยายเช้ากลืนเสือลงไป เสือจะได้กัดหมา หมาจะได้กัดแมว แมวจะได้กัดนก นกจะได้จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจะได้ตาย ยายเช้าจึงเดินเข้าไปในป่า จับเสือมาหนึ่งตัวแล้วกลืนลงไปในท้อง แต่เสือก็ไม่กัดแมว แต่เสือก็ไม่กัดหมา หมาก็ไม่กัดแมว แมวก็ไม่กัดนก นกก็ไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจึงยังไม่ตาย มันดิ้นกระดุกกระดิกกระด๊อกกระแด๊กอยู่ในท้องของยายเช้า ตายแล้วยายเช้าร้องขึ้น เสือไม่กัดหมา หมา ไม่กัดแมว แมวไม่กัด แมวไม่กัดนก นกไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนก็ยังไม่ตาย ทำยังไงดีล่ะ ยายเช้าวิ่งไปถามเพื่อนอีกคน เพื่อนของยายเช้าบอกให้ยายเช้ากลืนช้างลงไป ช้างจะได้เหยียบเสือ เสือจะได้กัดหมา หมาจะได้กัดแมว แมวจะได้กัดนก นกจะได้จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจะได้ตาย ยายเช้าจึงเดินเข้าไปในป่าลึก จับช้างมาหนึ่งตัว แล้วกลืนลงไปในท้อง พอยายเช้ากลืนช้างลงไปในท้อง ช้างก็เข้าไปนอนอยู่ในท้องของยายเช้า จนยายเช้าสะอึก ตายแน่ ยายเช้าตายแน่ แกต้องตายเพราะสะอึกแน่ๆ เพื่อนของยายเช้าบอกให้ยายเช้าดื่มน้ำ ตั๊กแตน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เวลายายเช้าหาวก็จะเอามือปิดปาก เวลายายเช้าหัวเราะก็จะเอามือปิดปาก เพราะยายเช้ากลัวตั๊กแตนจะเข้าไปดิ้นกระดุกกระดิกกระด๊อกกระแด๊กอยู่ในท้องของยายเช้า